หาสวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Ragnarok Back to Glory นะครับผม ก็เอ่อมีคนถามว่า Ragnarok ภาคนี้ต่างจาก Ragnarok Rebirth ยังไง เดี๋ยวหมีจะมีคำตอบให้นะครับ มาแล้วเกมที่คนรอคอย เปิดลงทะเบียน store ไทยทั้ง iOS และ Android เห็นเขาบอกว่าเปิดเดือนหน้านะครับ ก็เลยขออนุญาตมาบอกไกด์ อ่า อันนี้คือคำตอบนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สงสัยระหว่างภาค Glory และ Rebirth ต่างกันยังไงนะครับ ก็คือ เอ่อตอนนี้เขาเอาภาค Ragnarok Rebirth ออกไปแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวพอเปิดไปเสร็จเนี่ย ภาค Rebirth ก็จะเปลี่ยนชื่อเป็น Glory เลย ก็คือคนที่มีตัวละครเก่าเนี่ยเขาก็จะมี save ของผู้เล่นเก่าให้เล่นไปเลยครับ แต่ว่าเปลี่ยนชื่อจาก Rebirth เป็น Glory แล้วก็มันจะมี save ใหม่ของผู้เล่นใหม่อีก save หนึ่ง เพราะนั้นแล้วถ้าเกิดเป็นผู้เล่นมาใหม่ก็สามารถเล่น save ใหม่ได้เลยครับ ส่วนผู้เล่นเก่าถ้าอยากจะเล่น save ใหม่ก็แค่กด save ใหม่ไปเล่นเลย อยากจะแบบเริ่มใหม่หรือว่าจะเล่นตัวเก่าก็ได้ ก็อัปเดตข้อมูลก็มีประมาณนี้นะครับ ถามว่าตัวเกมเดียวกันไหมเหมือนกันครับ เพราะถ้าเกิดสมมติถ้าใครที่เคยเล่นแล้ว หรือว่ายังไม่เคยเล่นก็ลองมาเล่นได้ครับ เป็นแนวสไตล์ Idle Ragnarok นะ ถามว่าสนุกไหมหมีก็หมีอันนี้หมีพูดตรงๆนะ จากที่หมีทำไกด์ Ragnarok Rebirth มาจนแบบพรุนแล้วอะครบทุกถ้วน ครบหมดแล้วอะ หมีก็บอกว่ามันใช้ได้นะ ภาคนี้ถือว่าค่อนข้างใช้ได้แล้วก็เป็นภาคที่ใช้เวลาเล่นน้อย เพราะว่ามันเป็นแนวสไตล์ Idle นะครับ เกมได้ข่าวว่าอาจจะเปิดเดือนหน้า แต่ว่าเพื่อนๆสามารถที่จะไปเล่นเอ่อ save นอกได้นะสำหรับคนที่อยากเล่น เออเดี๋ยวหมีจะรวมไกด์ทุกอย่างไว้ไว้ใต้คอมเมนต์เพราะว่ามันเป็นมันก็คือภาค Ragnarok Rebirth นั่นแหละ เพียงแต่ว่าอาจจะอัพภาพอัพอะไรให้มันดูดีขึ้นนะครับ อ่าแล้วก็มีพรีเซนเตอร์อย่างน้องโบด้วยนะครับผมก็อย่าลืมมาลงทะเบียนล่วงหน้านะครับ อ่าต่อไปเป็นความรู้สึกของหมีเองที่หมีเล่นภาค Ragnarok Rebirth มาทำแทบทุกไกด์นะครับ เพื่อนๆสามารถดูได้เลยมีระบบเอ่อตีบอสดันยังไงบ้างระบบ เอ็ม วี พี อ่าสายอาชีพการเล่นทุกอย่างนะครับ จะมีอยู่ใต้คอมเมนต์หมดเลยก็สามารถดูได้แต่ว่าเพื่อนๆสามารถไป search ได้นะครับ เพราะว่า Ragnarok Rebirth ก็คือตัวเดียวกัน ติดไกด์อะไรก็สามารถดูได้อ่าเดี๋ยวมีขออนุญาตพูดถึงที่ที่หมีเล่นมาทั้งหมดเป็นยังไงนะครับ เกมน่าเล่นไหมหมีใช้คำว่าใช้ได้ ตัวเกมเดียวกัน Ragnarok Rebirth นะครับปรับภาพแล้วหลายอย่าง จะมีอะไรที่สวยงามหมดจริงๆภาพมันสวยนะ ถ้าปรับสุดแต่ว่าหมีเล่นใน iOS ค่อนข้าง lag ก็เลย ตอนที่หมีเล่นหมีก็ปรับภาพแบบธรรมดานะครับ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตพูดก่อนนะ เอ่อสามอาชีพไม่ตกงานแน่นอนเอ้ยใช้คำว่าสี่อาชีพดีกว่า อาชีพแรกก็คือพระครับหรือ Priest เพราะว่า Priest เป็นอาชีพที่ต้องใช้ลงดัน ถ้าไม่มีพระยังไงก็เล่นไม่ได้ครับ จะตีบอส เอ็ม วี พี ลงสงคราม เออมี เค วี เอ็ม ด้วยนะ ต้องบอกว่าภาคนี้มันคือระบบของ อาร์ โอ ผสมกับ อาร์ เอ็กซ์ ครับ อาร์ เอ็กซ์ จะมีออฟแมวลงดันเหมือนเป๊ะเลยอ่ะ เออ ส่วน อาร์ โอ ก็จะเป็นในส่วนตัวละครที่ใกล้เคียงนะ น่ารัก แฟชั่นสวยมากประมาณนี้นะครับ อาชีพไม่ตกงานอาชีพแรกอย่างที่หมีบอกก็คือพระนะครับ ยังไงเล่นไปก็สายฟรีสายเติมน้อยทุกคนเขาก็รับอยู่แล้วแหละ อ่ะต่อไปอาชีพที่สองก็คือ Knight นะครับ หรือว่าจะเอ๊ะตอนนั้นหมีเล่นมันมี Paladin หรือยังวะน่ายังไม่มีนะ ตอนนั้นมีแค่ Knight นะครับ แต่ว่าอนาคตมีหรือเปล่าไม่รู้ Knight เอาไว้ทำอะไรก็คือแทงบอสครับ แต่ว่าด่านหลังๆตอนที่แบบของแน่นๆแล้วตั้งแต่ลงศัตรูไปก็ไม่ต้องใช้ Knight แล้วก็ได้ แต่ว่าแรกๆอย่างเด็กอย่างโอชิลิสโอ้โหต้องมี Knight จริงๆนะ ไม่มี Knight คนอื่นมันยืนไม่ได้อะโดนบอสตบตายนะครับ เพราะนั้น Knight ก็คืออาชีพที่ไม่มีทางตกงานแน่นอนพอๆกับ Priest นะครับ ต่อไปอาชีพที่สามอาชีพที่สี่ที่คนฮอตฮิตเลยนะ สาย damage ที่แรงที่สุดที่ของน้อยที่สุดที่มีเห็นตั้งแต่ Rebirth ก็คือ Wizard Wizard สายภาคนี้คือเป็นภาคที่เออทำของไม่ต้องเยอะแต่ยิงแรงมาก แต่ว่าในส่วนคลาสสามรู้สึก damage มัน drop ลงมาเยอะเลยนะ ส่วนอาชีพที่สี่คือ sniper นักธนูอันนี้หมีเล่นครับ จะมีส่วนสาย skill กับ เอ ดี แอล อันนี้หมีเล่น หมีคงเล่นสาย skill เอ่อธนู sniper สู้ Wizard ได้ไหมคลาสหนึ่งคลาสสองสู้ไม่ได้แต่คลาสสามตอนเป็น sniper ตอนที่เรามี skill นกจิกอะหมีจิกเป็นล้านเลยนะ ตอนนั้นจะเก่งกว่า Wizard แล้วแต่ว่าในส่วนของช่วงต้นเกมกลางเกม Wizard เก่งกว่าจริงๆ ส่วนอาชีพอื่นเพื่อนๆดูใต้คอมเมนต์แล้วกัน อาชีพอื่นมันแล้วแต่คนชอบอะแต่ถ้าจะเล่นแอดก็ต้องเติมเยอะนะภาคเนี้ย เพื่อนๆอยากดูอาชีพไหนก็ดูใต้คอมเมนต์ได้เดี๋ยวมีแปะไว้รวม status ให้หมดเลยอะเพื่อนๆสามารถเอาไปใช้ได้ มันคือภาคเดียวกับ Ragnarok Rebirth ครับ เพียงแต่อาจจะแบบมีการอัปเกรดเอ่อใช้คำว่า evolution ทำให้มันดูดีกว่าเดิมแล้วกันประมาณนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวมีขออนุญาตพูดต่อนะในในส่วนที่ว่าหมีเคยเล่นมานะครับ เกมเหมือน อาร์ โอ เอ็กซ์ นะ คือบางระบบมันเอา อาร์ โอ เอ็กซ์ มาอย่างเช่น ออฟแมว ออฟย่อน ออฟฟอน อะไรแบบนี้อันนี้เพื่อนๆน่าจะรู้อยู่แล้วใช่ไหม ล่าบอสมีระบบเหมือน อาร์ โอ เอ็กซ์ เลยก็คือติดอันดับ หนึ่งถึงสิบ แต่ว่าภาคนี้จะดีหน่อยคือเอ่อของบอสออก drop มันค่อนข้างง่ายอยู่ แต่ว่ามันก็ยังมีในส่วนการ random หนึ่งถึงสิบ นะเฮ้ยแต่ว่าหมีไม่แน่ใจว่ามันลงไปถึง เอ่อตั้งแต่ทีม สิบเอ็ดถึงยี่สิบ หรือเปล่าอันนี้หมีจำไม่ได้แล้ว แต่แน่นอนว่าระบบการ drop ของเหมือน อาร์ โอ เอ็กซ์ ครับก็คือตี วี ไอ พี ไปถ้าดวงไม่ดีก็ไม่เข้าตัว ก็อันนี้ก็ต้องอยู่ที่ดวงสักนิดนึงด้วยนะครับ สายฟรีเกมนี้อยู่ได้ไหม สายฟรีเกมนี้อยู่ได้ไหมอยู่ได้สบายครับ แต่ว่าอาจจะต้องแบบจับของก็เดี๋ยวถ้าเกิดเปิดเดี๋ยวหมีก็คงเล่นเดี๋ยวหมีก็คงทำไกด์สายฟรีสายเติมน้อยเพราะว่าตอนที่หมีเล่นหมีเติมอยู่ประมาณแค่ห้าพันแต่ว่า damage หมีก็ถือว่าแรงอยู่นะแล้วก็ล่าบอสติดบ่อย แต่ว่าแน่นอนว่าเกมนี้เราพูดกันจริงๆว่าเออถ้าเป็นสายเติมมันก็จะฉีกกับสายไม่เติมไปพอสมควร แต่ถ้าสายเติมต้องรู้หลักว่าต้องทำอะไรครับ ถ้ารู้หลักมันก็จะเก่งไปเลย อย่างเช่นทำออฟแมวเป็นตีบวกเป็นอะไรแบบเนี้ยเออมันจะต่างกันเลย ถ้าทำของไม่เป็นเกมนี้มันก็มันก็ไม่เก่งอ่ะ เพราะว่ามันก็จะมีแบบให้เราแบบโอ้เปิดตู้เปิดกาชาปอง เปิดแฟชั่นอะไรเยอะมากนะครับ ก็ลองไปดูไกด์หมีก่อนจะทำก็ได้นะครับ เกมนี้เติมเงินตลาดกลางใช้ไปในส่วนเพชรแดงครับ แต่ว่าเวลาเราเติมเงินจะเป็นเพชรฟ้าแล้วเอาเพชรฟ้าไปแลกเพชรแดง แต่เกิดเพื่อนๆที่หาของเก่งขายของไปใช่ไหมมันก็จะมีของ craft ออฟแมวอ่ะ จับปู เอ่อตกปลาอะไรอย่างเงี้ยเยอะมาก คือถามว่ามันสนุกมันมันถือว่าเป็นเกมที่ดีเกมหนึ่งอยู่นะ ใช้ได้อยู่ไม่ใช่ว่าใช้ได้อยู่นะครับ ขายเงินบาทได้ไหมเกมนี้ขายเงินบาทได้ครับ มันจะเป็นในส่วนการรับดึงของในตลาด แบบอย่างเช่นแบบของที่ขายไม่ได้ดึงในตลาดเขาก็จะดึงไปแล้วก็เหมือน อาร์ เอ็ม อ่ะเหมือน อาร์ เอ็ม อ่ะเอออารมณ์แบบนั้นอ่ะ อันนี้มีก็สรุปทุกอย่างให้ฟังแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆอยากสงสัยอะไรเกี่ยวกับเกมนี้มาดูใต้คอมเมนต์ได้การทำออฟแมวไกด์อาชีพทุกอาชีพมี status ครบเลย แล้วก็เป็นในส่วนตลาดกลางเป็นยังไงอ่าอาชีพอะไรสบายก็อาชีพสบายมีให้สี่อาชีพนั่นแหละเลือกเอาก็พระ Knight Knight ก็ยังไงต้องเป็นแท้งอ่ะแล้วก็ในส่วนสาย damage ก็ โอ พี สุดคือ Wizard รองมาก็ Sniper Wizard เก่งช่วงคลาสหนึ่งคลาสสองแต่ว่า Sniper เก่งคลาสสาม damage แรงกว่า Wizard เยอะตอนคลาสสามอันนี้เลือกเอาเอาไว้ว่าถ้าเกิดชอบอาชีพไหนก็เล่นเอาแล้วกันครับอย่างนี้จะดีกว่า ส่วนอาชีพอื่นที่หมีไม่พูดอย่างพ่อค้าหรือว่าจะเป็นในส่วน เอ่อ assassin พวกนี้ต้องเติมนะ ต้องเติม เพราะว่าที่หมีเห็นเขาเล่นเป็นสายฟรีเขาเล่นยากนะ คือแบบ คือเกมนี้มันต้องตีบอส มันต้องตี monster ในดันครับ มันต้องได้สามดาว ถ้าสามดาวมันจะ เอ็กซ์ พี เยอะ อันนี้มันเลยต้องแบบเน้นอาชีพหน่อย สรุปสายฟรีสายเติมน้อยก็เลือกอาชีพที่หมีบอกก็ได้สี่อาชีพอะแต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆที่แบบว่ากะจะเติมอยากเล่นอาชีพไหนก็เก่งหมด อ่ะอันนี้หมีเอาข้อมูลคร่าวๆมาเพียงแต่เพียงเท่านี้นะครับเผื่อเพื่อนๆมีอะไรสงสัยก็ดูใต้คอมเมนต์เลยมีมีไกด์ทุกอย่างรวมไว้ที่นั่นหมดแล้วเผื่อเพื่อนๆอยากดูอะไรก็ดูที่นั่นได้นะครับ อ่ะแล้วเจอกันนะครับ